ค่ะวันนี้เนี่ยบรรยากาศในการไต่สวน วันนี้ถือว่าเป็นปากเดียวแล้ววันสุดท้ายเนี่ยค่ะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะค่อนข้างจะเครียดไหมคะ
เครียดไม่ไม่ไม่เครียดนะครับแต่ว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับจนศาลท่านก็
อืม
สังเกตเห็นว่าผมตื่นเต้นมากครับ แต่ว่าเครียดไม่เครียดเลยเพราะว่าอยู่ตามพูดตามความจริงเท่านั้นครับ
อืมทำไมถึงทำไมรอบนี้ถึงตื่นเต้นนะคะ
รอบแรกไหมไม่เคยนะ
อ่า
ผมไม่เคยไม่เคยขึ้น อย่างนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับ ครั้งแรกตื่นเต้นมากครับ
ได้ได้ตอบศาลชัดเจนไหมครับ
แล้ว
ได้ชี้แจง
ถ้าถามผมผมว่าชัดแต่ว่าไม่ทราบว่าชัดพอไหม
ประเด็นไหนบ้างครับ
ครับ โดยมากจะเป็น มันจะเป็นรายละเอียดคดีแล้วเดี๋ยวประเด็นที่ท่านสงสัยอยู่อะไรเงี้ยครับเรื่อง นั่นแหละไม่พูดพูดมากกว่านี้ไม่ดีครับ
เท่าเท่าที่เท่าที่เราได้ได้ชี้แจงแล้วก็ให้ให้การกับอ่ากับศาลไปเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ มีความหวังไหมคะว่า อย่างน้อยสิ่งที่พูดไปศาลก็น่าจะ
ศาลท่าน หวังครับหวังน่าน่าจะออกมาโอเคครับ ครับหวังว่าครับ จะทำบุญต่อละวันนี้
แต่ได้ทำบุญแล้วอ่าศาลไม่เลื่อนใช่ไหมคะนัดอ่าวันที่ยี่สิบเก้า
การ
ศาลนัดพิพากษาวันที่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าพฤศจิกาครับ มาฟังครับ ครับ
มีความมั่นใจไหมครับ
ไม่กล้ามั่นใจหรอกครับผม <laughs> ต้องต้องขึ้นอยู่กับเอกสารหลักฐานทั้งหมดครับ
แต่หลังจากนี้จะไปทำบุญใช่ไหมคะ ด้วยไหมตะกี้เห็นบอก
บังคับได้ครับทำบุญทำครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ